สวัสดีค่ะญาญ่าจังรักบ้านนาค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดนะคะ ไปเดินกันเลยค่ะ
แต่กลัวจะ
ใช่เหรอ ไส้หวานหรือเปล่า
ปลาหมึกปูอัดไส้กรอกชีสไส้ไข่ไข่แดงเค็มด้วย
อืม น่ากินมากค่ะทุกคน
ไข่แดงเค็มก็มีนะ
ตลาดนัดโลตัส ใช่ไหม
มานี่มานี่ไปทางนู้น
ปีกปูนจ้าปีกปูนใบเตย
ดีนะ
มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เลยนะ เดินมาทางนี้ ที่บ้านอะไรอ่ะ
น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
มันเป็นเหนมมันนะ แม่มันใส่หัว
หัวหน้าหนีงานมาหรือเปล่า
หัวหน้าหนีงานมาอีกแล้ว
มีนมพัทลุงด้วยนะคะ ย้อนยุคค่ะย้อนยุค
นมพัทลุง
โอ้พี่หญิงมาตอนไหน อยากกินอ่ะ อยากกิน
อยากกินอะไร
นม <laughs>
ซื้อเลย ซื้อเลย สต็อป สต็อปเลยใช่ไหม
จะต่อไปก่อน นายเห็นไหม ซื้อนมค่ะย้อนยุค <laughs> ย้อนวัยนิดนึงค่ะ เอาก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บดีกว่าวันนี้ ใส่ถุงค่ะ ร้านนี้อร่อยมากค่ะ เคยกินแล้ว
มีเนื้อไก่ตีนไก่เครื่องในแล้วก็ไข่
ใส่อะไรบ้าง
50 บาท
เอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็
เนื้อเอาไหม
ไม่เอา
นะเอาเป็นข้อกับตีนแล้วก็
แล้วก็
ไข่
อันนั้นอะ
ตับ
ใน
เครื่องใน
เครื่องใน
สามอย่างนะคะ
ก็บอกไรก้างใส่พี่ได้ไหม ได้ค่ะ
ไปโพสในเพจพี่ด้วยนะ
ลูกชิ้นทอดค่ะ เบรกไม่ทันเลย
จะกินเลยมั้ยผลไม้รวมอยู่ตรงนู้น
นี่คืออะไรอ่ะ
เต้าหวยเต้าหวยนมสดเต้าหวยพุทธสลัด นี่ สลัดลอยแก้ว นี่ก็เตี๋ยอะไร
เราต้องเลือกหนึ่งคน <laughs> เราเลือกไปแล้ว เดี๋ยวพุธหน้าเราค่อยมากินอันนี้